ก็กุ้ง
In the air, I can see the magic in the air. Something about you.
นี่ตอนนี้เราถึงที่คาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อยู่กันที่ชื่อว่า Brouke นะฮะ เออ คือคาเฟ่สวยมาก แล้วก็คือจะเห็นวิวหาดจอมเทียนด้วยแบบสวยมาก ตอนนี้คือมาเปิดร้านเกินอะ แบบ สิบโมง ร้านแบบ ไม่มีคนเลย เออ สวยมาก เป็นพาย
อันไหนหวานยี่ห้า
อันนั้นอะไรไม่รู้ พาย แล้วก็พาย พายมะพร้าว พายมะพร้าว แล้วก็พาย องุ่น อืม
ข้างบนมันแข็งต้องเอาอันนี้ออก
อะไรอ่ะ อร่อยเลย มันเป็นพายมันก็เลย
แต่พูดถึงตรงนี้ มันแข็ง
อืม อืม อะไรไม่รู้ มีแยมอยู่ข้างล่าง
เชื่อไหม
เปรี้ยวไหมพี่ส้ม
มันอร่อยอ่ะ มันไม่ได้ถ้ามันเปรี้ยว เยอะฉันก็ไม่ชอบมันอร่อยมันเปรี้ยวๆหวานๆไม่หวาน
อืม เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
อือหือ คริสต์มาสทรี
Oh, and tonight I'm brave enough to say that I want you to stay. 'Cause this kind of loving that we share is so unusual. And maybe it's crazy of me to say it's only been a couple days, I know. But baby, never did I think I could feel this way. Now I'm missing you every night and day. Can I see you Again? Can I see you again? 'Cause I'd do anything just to see
ทะเล อู้ ทำไมน้ำมันใกล้จัง นี่เรามาถึงหาดจอมเทียนกันแล้ว จริงๆมาถึงตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเราไปนั่งคาเฟ่กันอยู่ แล้วก็พาทุกคนมาดู น้ำใสไหมทุกคน <laughs> โอ้ อุ๊ยน้ำใสนะ ดูดิ สวยเดี๋ยว เสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะฮะ ที่เดิมที่เราเคยกินอย่างคุ้นเคย ไม่เชิงว่าที่เดิมหรอก แต่คือเป็นสาขาอื่นของเขานะฮะ นั่นก็คือครัวป้าบุญนั่นเองนะครับ ก็จะไปหาอะไรกินกัน แล้วก็ครัวป้าบุญนี่คือมีความว่าจัดร้านสวยเวอร์ เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยนะ
And I'm aware I'm falling too fast, but I don't care. 'Cause this kind of loving that we share is so unusual. And I know it's crazy of me to say it's only been a couple days, I know. But baby, never did I think I could feel this way. Now I'm missing you every night and day. Can I see you again?
เอาให้นิดเดียวเหรอ ขวดละยี่สิบห้าบาท อ้าวโอ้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 เดี๋ยวเขามาจุดเอง
เราต้องเอาอันนั้นมาใส่ก่อน
เดี๋ยวบอกเขาได้
เราต้องเอาก้อนมาใส่
กินข้าวกันครับทุกคน ครัวป้าบุญ ร้านประจำ ทุกคนน่าจะรู้นะว่าชลบุรีแบบติดหวาน แต่ที่นี่ติดเค็ม ก็เลยถูกใจบ้านเรา <laughs> นี่ฮะ จุดไฟ
อันนี้มันดับแล้ว
ขอบคุณ ตึงตึงก็กุ้ง
อ๋อมันติด
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว อืม อืม แซ่บ
ลมมันแรง
อืมแซ่บมากเลยอ่ะ อุ้ยแซ่บแซ่บ นี่ไข่ปลานะครับ อือหือ ไข่ปลาคำถึงมาก อืม อร่อยอ่ะ อืม ห่อหมก ห่อหมกทะเลนะครับทุกคน หอมเครื่องแกงมากๆเหมือนกินอันนี้เลยอ่ะ เหมือนกินแกงเผ็ดอ่ะนี่ ปูผัดผงกะหรี่นะครับทุกคน อืมหอม วินแล้วอันที่หกคือเนื้อปูด้วย อ่ะ <laughs> ปูอร่อย อันนี้ปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับทุกคน นะ แล้วมะนาวจริงไหม อือหือ อืม ปลาดี ปลาดีมาก ปลาสด ปลาเด้ง แล้วก็มีนี่ด้วยฮะ กุ้งเผา ครึ่งโลก็คือห้าร้อยแต่วันนี้ครึ่งโลได้มาเยอะมาก อืมแล้วคือมันแบบ
น้าที่หอมหมกอร่อยจ้ะ
มันถูกต้องอร่อย ดูดิกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากแม่แม่ พี่พี่น้องๆนะป้าป้านานาอาอา น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อือหือ อร่อยมาก อร่อยมาก เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดออกไปฮะ คว้านมันออกมา อืมอือหือ อือหืออือหือ อือหือ อือหืออือหือ อือ อืม อร่อยมาก อืมคาโบนาร่าฮะทุกคน คาโบนาร่าคาโบนาร่าไม่ใช่ ไม่กินไงวะ <laughs> มันคำใหญ่เกิน อือหืออืม อืม คาโบนาร่าอร่อย คาโบนาร่าอร่อยมาก อร่อยแบบ แกทำอร่อยทุกอย่างเกิน อิ่มจังตังพ่อ อันนี้อร่อยมากอ่ะ อร่อย ดี ใครมาพัทยาก็แวะมาได้ เขามีหลายสาขานะ ลองไปแบบ อะไรนะคะ นี่รู้สึกว่าแต่ละสาขารสชาติก็ไม่ค่อย ไม่ได้ว่าเหมือนกันขนาดนั้น แต่ทุกสาขาจะไม่ติดหวาน เพราะว่าส่วนใหญ่มาชลบุรีจะชอบอาหารติดหวาน แต่ว่าครัวป้าบุญทุกสาขาจะไม่ติดหวานนะทุกคน อร่อย อืม ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ แซ่บ มันแซ่บ
Baby, never did I think I could feel this way. Now I'm missing you every night and day. Can I see you again? Can I see you again? Cause I'd do anything just to see your face. When you're not around, it don't feel the same. Can I see you again? Can I see you again? And I'm aware I'm falling too fast, but I don't care. Cause this kind of loving that we share is so unusual. And I know it's crazy of me to say it's only been a couple days, I know. But baby, never
เรามาอยู่กันอีกร้านหนึ่งแล้ว เราต้องเอา เราต้องเอาอันนี้ออกก่อน เอาออกยังไงอะอ๋อ อยู่ตรงนี้ กลัว อุ๊ย หกหมดเลย อืม เปรี้ยวเปรี้ยวที่นี่คือ Sunny Beach House นั่นเองนะฮะ นี่ ก็คือ ขับตาม จี พี เอส มานะฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพกว้างๆ เอากิน จิ้มข้างนอก ดูดี เวอร์อะแบบ มันเวอร์ เมื่อกี้กินเค้กเวท red velvet ไป อร่อยดี สวยบรรยากาศร้านดี มีทั้งโซนที่เป็นคาเฟ่แล้วก็มีโซนที่เป็นกินข้าวด้วย แล้วก็มีโซนด้านนอก ซึ่งด้านนอกตัวเนี้ยคือแบบแดดร้อนมากก็เลยว่าเออมานั่งข้างในห้องแอร์ดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ร้อน แล้วค่อยออกไปถ่ายรูป จะได้แบบว่าเออเย็นๆ นั่งเย็นๆสดชื่นสดชื่น ทุกคน ดังจัง เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะฮะ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะฮะกับการมาเที่ยวที่พัทยานะฮะ one day trip ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อาปะเถอะปะเถอะฮึบ <coughs> กลับบ้านกันจ้า
Can I see you again?